สวัสดีค่ะ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ความในโดยไม่ต้องตอบ ว่ารักว่าชอบทำมากล้ำนี่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาแล้วทราบความใน จะทำยังไงยังไง ให้เธอเข้าใจฉันเลย จ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็น ทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นนะเห็นแต่เฉย ทำตีลูกเสือซึมมือยังเคยพี่โท น่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน ตะโกนเฝ้ารองผ่านจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ จ้องตาก็แล้วยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็น ส่งก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นมาเห็นแต่เชย ทำตีลูกเสือซึ่งเมื่อยังเคยที่โผล่ น่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จะนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน ตะโกนก้องร้องขานจะลั่นบานอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ ขอบคุณค่ะ
ค่ะรับมาลัยที่หน้าเวทีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะทุกคะแนนเลยนะคะที่มอบให้หน้าเวทีกับพวงมาลัยนี้จะเป็นคะแนนสำหรับรางวัลขวัญใจมหาชนนั่นเองนะคะต่อไปค่ะผู้ประกวดลำดับที่5นะคะนางสาวปราณชลีตรีราพีค่ะวันนี้จะประกวด